เกิดรอยแยกระหว่างเสากับผนังที่เราก่อมาชนกันนะครับ แก้ยังไง อันนี้ทำความเข้าใจก่อนว่ารอยแยกนี้เป็นรอยแยกปกติเลยนะที่เกิดโดยปกติ เพราะว่าเสาเป็นคอนกรีตนะครับ ผนังก่อมันเนี่ยไม่ใช่คอนกรีตคนละวัสดุกัน ปกติแล้วมันคนละคนละวัสดุเนี่ยมันการเคลื่อนตัวการยืดหดตัวมันต้องไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้าเราเคยเห็นนะครับ ปกติวิธีการทำเขาจะใส่เหล็กหนวดไว้นะครับ เพื่อเป็นการรั้งตัวนี้ไว้ บางครั้งเหล็กหนวดตอนนี้เราใส่บ้างไม่ใส่บ้าง มันก็จะเกิดรอยแยกให้เห็นนะครับ ถ้าไม่อยากเห็นตั้งแต่แรกกรีดร่อง แต่หลายคนบอกไม่ชอบร่อง <laughs> คือถ้ากรีดร่องเนี่ยคือบังคับให้มันแยกนั่นแหละ แต่มันจะแยกอยู่ในร่องทำให้เราไม่เห็นนะครับ คุณจะเห็นตามโรงงานเขาจะกรีดร่อง แต่ถ้าบ้านบอกหนูไม่อยากกรีดร่อง ก็ ใส่หนวดกุ้งครับ ใส่เหล็กอะไรต่างๆ ยึดให้เรียบร้อย แต่ถ้าทำไปแล้วเสร็จแล้วไม่ได้ชักร่องไว้ แล้วก็มันเกิดทีหลังก็ไม่มีอะไรครับ ก็กรีดขยายนิดนึงแล้วใช้ พี ยู นะครับ ใช้ พี ยู อุดนะครับ แต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ทาสีได้นะครับ